สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาปล่อยสกุชชี่กันนะคะ ก็มีทั้งของมือหนึ่งและมือสองนะคะ ก็ไปดูกันเลยนะคะ ชิ้นแรกจะเป็น cinnamon นะคะ tag ก็มีครบนะคะ แล้วก็ ball chain แต่ว่าไม่มีแพ็กเกจนะคะ มีตำหนินะ นี่นะ ไม่เยอะนะคะ มีแค่ตรงเนี้ย slow นะ ชิ้นละ 220 บาทค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็นแพนเค้กคิตตี้นะคะ ปี 2014 นะ tag นะคะ ปี 2014 นะคะ ชิ้นนี้ราคา 150 บาทค่ะ ต่อมาเป็นแฮมสเตอร์ในโดนัทนะคะ ชิ้นนี้ก็มีตำหนินะ เป็นรอยแตกๆอะ slow นิดหน่อยนะคะ ชิ้นนี้ราคา 200 บาทนะคะ ต่อมาเป็นของมือหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันเป็นแบบแพ็กเกจเป็นอย่างนี้อยู่แล้วที่เราได้มานะคะ นี่นะให้ดู ปี 2011 นะคะ มีสติกเกอร์ทอง ใหม่มากนะ ไม่ค่อย slow นะคะ ชิ้นนี้ราคา 180 บาทค่ะ ต่อมาเป็นมังคุดนะคะของซานคิอีแลนด์นะ อ่านถูกหรือเปล่า ชิ้นนี้ราคา 70 บาทนะคะ มีตำหนินะ ชิ้นนี้กลิ่นหอมนะคะ แต่จะมีตำหนินะ เห็นไหมเอ่ย กล้องไม่ค่อยโฟกัส นี่นะคะ ก็เลยขายถูกนะคะ ราคา 70 บาทนะคะ ต่อมาเป็น English Bed Elic ค่ะ ชิ้นนี้ของใหม่มือหนึ่งนะ แต่แพ็กเกจยับนิดหน่อยนะคะ ชิ้นนี้ราคา 180 บาทค่ะ ต่อมาเป็นชิ้นนี้นะคะ เป็นหมี The Bear Mocha นะคะ เป็นแบรนด์ของต่างประเทศนะ แบรนด์ Squishy Station นะคะ ขออนุญาตบีบนะ ชิ้นนี้ไม่มีตำหนินะคะ แต่แพ็กเกจปิดไม่ค่อยได้นะคะ ชิ้นนี้ราคา 450 ค่ะ พร้อมโอนส่งฟรีนะ ต่อมาเป็นหัวกิ้งก่าค่ะ หัวกิ้งก่านะคะ ราคา 280 บาทนะ 280 ค่ะ มันมีตำหนินะคะ เป็นรอยแตกๆ อาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะ เนี่ย แตกๆนะคะ ขอคนรับได้นะ แพ็กเกจก็ไม่ค่อยยับเท่าไหร่ ต่อมาเป็น Soft Love Base นะคะ อันนี้เป็นของใหม่มือหนึ่งเลยนะ ให้ดู ใหม่มาก ไม่เคยแกะออกมานะ มีสติกเกอร์ปี 2011 นะคะ มัน slow นะคะ แต่ว่ามีลมนะคะ ราคา 690 ค่ะ ร้านอื่นขายพัน up แล้วนะ ต่อมาเป็นชิ้นนี้ลืมให้ดูนะคะ ชิ้นนี้เป็นของญี่ปุ่นหรือเปล่า นี่นะ เนื้อนิ่มๆ ไม่ค่อย slow นะคะ ชิ้นนี้ราคา 120 บาทค่ะ มีตำหนินิดหน่อยนะ เป็นตามตรงก้าน นิดหน่อย ตรงข้าวโพดไม่มีตำหนินะคะ 120 บาทค่ะ ก็ใครสนใจชิ้นไหนก็ทักไลน์มาได้นะคะ ไม่รับจองนะคะ รับ wallet แล้วก็ธนาคารกสิกรนะ พร้อมโอนค่อยสั่งนะคะ